เราก็มาไหว้ขอพรพระธาตุ ช่อแฮนะครับ สวยงามมากอลังการบานเพอเวอร์ แพเมืองผี ว้าว กินข้าวน้ำกันเนอพี่น้องเนอ นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื่อนี้อยู่ที่วัดพระบาทมิ่งเมืองนะครับ จังหวัดแพร่ครับผม โรงกันเหล่าขาวนะครับ เมื่อกี้นี่เป็นโรงวอดก้าเออ วอดก้าเมืองแพร่บัดนี้เขามาเบิ้งเหล่าขาวครับผม <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแล้วแต่สิเฮ็ดครับผม วันนี้ถึงที่พักแล้วนะครับ มาที่จังหวัดแพร่นะครับ เรามาดูห้องพักของเขากันครับผม นี่ครับ สภาพห้องโอ้โอเคอยู่ด้วยครับผม สวยมากนะครับ ที่พักคืนเท่าไหร่ครับเนี่ย อุ้ย คืนเท่าไหร่นะพี่ห้าร้อย
ห้าร้อย
โอ้เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับ ยี่สิบเก้าครับ เอาบัดที่นี่เขาสิไปเยี่ยมบ้านอ้ายนะครับ บ้านพี่ชายนะครับ เอาไปเบิ้งแล้วก็สิไปประกอบเมนูอาหารหรือไปกินข้าวแลงอยู่ตรงนั้นนะครับพี่น้องยังคอยติดตามเบิ้งครับผมมานี่ครับทริปจังหวัดแพร่ เราก็มาไหว้ขอพรพระธาตุ ช่อแฮนะครับ กับ พ่อใหญ่นบมักม่วน น้องฟ้าพี่ข้าวเหนียว เอ้าไตแป้ไปไหนแล้ว นี่ครับผมอยู่ที่วัด พระธาตุช่อแฮ นี่ สุดยอดครับ อันนี้ว่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ อันนี้เขาก็มากินข้าวแลงกันเนาะครับผมที่ ครัวจิ้นสดครัวจิ้นสด นะครับครัวจิ้นสดนะครับผม นี่ครับครัวจิ้นสดเขาก็เขา <laughs> ผมบอกภาษาอย่างวะ เขามาเบิ่งครับว่ามีกับเขาวอหย่างเนี้ยครับผม เขามาเบิ่งเมนูอาหารครับผมนี่ก็จะประมาณนี้ครับ เมนูอาหารร้านอะไรนะครัวจิ้นสด ครัวจิ้นสดนะครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆด้านครับ นี่ บรรยากาศดีดีครับผม นี่ครับอาหารจะไม่ค่อยแพง นี่กินข้าวน้ำกันเนอพี่น้องเนอ นี่ครับกินข้าวครัวจิ้นสด
อย่าลืม
นี่ครับ
น้ำชา น้ำชา
น้ำบักตูมน้ำบักตูม
แซ่บ
นี่ครับเจ้าของบ้าน ครัวกินสด
มาเยือนเมืองแพร่ตรงร้านนี้
เมืองแพร่อ้าวนี่เราเขาลองซิมเบิงลาบลาบ
นะผม
ลาบขมเมืองเหนือครับ <laughs> ใช่ว่าภาษาอย่างวะ ซิมเบิงครับว่าซิแซ่บๆบ่
ว้าว ว้าวคือ
มาเบิงครับนี่ซิมเบิง
อะไรเผ็ด
อืม
เยอะๆเดี๋ยวพูดกลับไปไล่กับแม่บ่น
พี่นิก
อืม
พี่นิกลองไหม
แซ่บแซ่บแซ่บเอาไปนี่เบิ้งลูเบิ้งลู
มาไม่มาไม่ถึงแพร่เลย
อืมลู นี่ลูหมู
ไม่คำหนึ่งพี่นิกคำหนึ่ง
นี่ลู
ยังไม่เสียชื่อ
เอาลูหมูซิมซิมลู
เอาพี่ชวนนี่ใส่เลยครับ
ใส่นี่แล้ว น้ำหอมดองเทียม
นี่
ฟ้าลองไหมลูก
คือถ้าถ้าเราทำเองเราก็เอาสับหมูหมูใส่
ลูลูหมูครับ
อันนี้เหลือไว้ทำไมครับ
อืม
เหลือก็เมื่อกี้เราให้สุรพรชิมหมี่
อ๋อมีลวก
ไม่หมี่ทอดใส่เลย
แซ่บแซ่บ
ใส่ไว้เลย
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วครับ เรากลับมาย่างเล่น ตอนกลางคืนนะครับมาเบิ่งบรรยากาศณตลาดโต้รุ่ง โอ้ สุดยอดเลยนี่ครับบรรยากาศครับ เมืองแพร่ครับผมนี่ตลาดโต้รุ่ง เราก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับผม ย่างเที่ยวเบิ่งบรรยากาศ ตลาดโต้รุ่งนะครับ เราจะไปดูร้านอะไร
ร้านนี้อร่อย
ร้านที่แซ่บๆอร่อยอร่อย
ร้านนี้ลูกชิ้นอ้วนขายอร่อย
เอามาเที่ยวยามเมื่อคืนนะครับ
อร่อยอันนี้นะ
กลางตลาดเมืองแพร่
อันนี้ ยืนรอใช่ไหม
สวัสดีปีใหม่เมืองแพร่นะ
สุดยอดเลย
นี่ครับ
สุดยอด
บรรยากาศโอ้สุดยอดเลยครับ
เห็นไหมเข้าแถวยืนรอ ขนาดเลยไม่มีที่นั่งไงก๋วยเตี๋ยวนะ
โอ้ ดูดูครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับ
เออ
มันมีที่นั่งเลย
เออ
น่าจะอร่อยน่าดูครับ
สุดยอดเลยขึ้นชื่อเลยนะ
โอ
ยืนรอ้เข้าคิวเห็นไหมเขายืนรอเข้าคิว
ย เด็ดมากเด็ดมากร้านนี้
รอไอ้โต๊ะว่าง
นี่ครับเราก็จะเข้าไป ไปอะไรครับ ก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย เนาะเราจะไปร้านอะไรนะพี่นพ
นมสดนี่ไง
อ๋อร้านนมสดโอเคครับ ร้านขนมปังนมสด
เออ
มาดูบรรยากาศครับบรรยากาศข้างในร้าน โอ้ เรามาดูนะครับว่าเอ่อ บรรยากาศ ขนมจีนนมสด โอ้ยขนมจีนนมสดนะท่านขนมปัง เนาะ
ตอนนี้จุดนี้
ดูตลาด เอาดูเมนูนะครับดูเมนูว่ามันมีอะไรบ้างนะดูดูดูเขาบอกว่าร้านนี้อร่อย ยังไม่เคยมา อ่ะ
ชื่อโต๊ะขนมปัง
อยากดูบรรยากาศรอบๆร้านครับ
แกงเจียวได้ตรงนี้ มันร้อนนะ
โอ้เขามาเบิ่งเมนูของเข้าเจ้าครับผมนี่เมนูของเขาเลย มันจะประมาณนี้ขนมปังนี่ แล้วข้างหลังก็จะเป็น เครื่องดื่ม เป็นนมห่อนนมจืดชาเขียวนมเย็นก็ว่ากันไปนะครับผม มาลองชิมรสชาติดูครับ ราคาก็ประมาณนี้เลย มาแล้วครับเมนูแรกครับ อันนี้เป็นนมร้อนนะฮะนมร้อน อืม เรามาดูที่พักนะครับถึงที่พักแล้วโอ้โห นี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับที่พักของเรา ห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อย นี่ครับห้องน้ำ โอ้ถือว่า work เลยนะ work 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 ครับ นี่ มีตู้เย็นมีทีวี มี Wi-Fi ด้วย นี่ผมก็ต้องชาร์จอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยกันต่อ ครับผมสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าครับวันนี้ก็สิไป รับประทานอาหารเช้ากันนะครับผม อาหารเช้าเพิ่นก็อยู่โซนนี้ครับผมเฮ็ดดีๆเนาะครับ อันนี้เข้าไปเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับผมอาหารเช้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ กาแฟโอวัลติน นี่มีอะไรกินบ้างเรามาดูครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารนะครับผม อยู่จังหวัดแพร่ครับมากราบพระก่อนพี่น้อง เข้าวัดเข้าวาครับมื้อนี้ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดแพร่กำลังสิเข้าไปกราบพระขอพรนะครับอยู่ที่วัดพระบาทมิ่งเมืองนะครับผม เอาเขาขึ้นไปเบิ้งบรรยากาศข้างเทิงกันนะครับ มาเบิ้งพระนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับศิลปะทาง เมืองแพร่นะครับผม อ่ะเข้าไปดูกันครับ โอ้ มันจะเป็นพระพุทธรูปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ พี่น้องชาวแพร่นะครับ ครับผมหลังจากที่เขา กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ กินข้าวเที่ยงวันนี้เขาก็ มาเที่ยวนะครับ สถานที่ดังแห่งหนึ่งของจังหวัดแพร่ นั่นก็คือแพะเมืองผีนะครับ มันที่เป็นยังไงเขาก็ลองมาเบิ่งบรรยากาศ รอบๆกันครับว่าแพะเมืองผี มันสีงามที่เป็นจังใดจังซี่นะ เอามาเบิ่งกันครับมื้อนี้ อ่าเรามาดูครับ
ไม่
บรรยากาศรอบๆด้านครับผม แปะเมืองผี <laughs> ย่าน
นี่ต้นพริกเดียว
เอามาเบิ่งครับประวัติ ความเป็นมา
เกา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 ก็สั่น
นี่
ต้นพริกเทียม
โอ้มาเบิ่งครับนี่
ไม่เวลาเกาเกามันก็สั่น
ประวัติเพิ่นอยู่นี่ครับผม
นะเดี๋ยว ให้เราดูก่อนครับ
อันนี้ผมก็บ่เคยมากันครับเพิ่งมาครั้งแรก ในชีวิตคือกัน
ง่ายๆครับ
อืม นี่ครับประวัติความเป็นมา เอามาเบิ่ง อันงามๆ
ผ่านไป
เอามาเบิ่งนะครับที่ภาพถ่ายที่เพิ่น ถ่ายไว้ที่เจ้าหน้าที่อุทยานถ่ายไว้ครับนี่บรรยากาศ
อันนี้ ชอปเปอร์อดีตและปัจจุบัน
งามๆ
อดีตและปัจจุบันอดีตเป็นแบบนี้
โอ้
ปัจจุบัน
อดีตและปัจจุบันมาท่านเรามาเบิ่งครับผมนี่ครับ
ยี่สิบปี เทียบกันเนี่ยอันนี้ อันนี้อันนี้มีด้านหลังใช่ไหมแต่พอมามาประกบปุ๊บด้านหลังไม่หาย มันทรุดลง อ่าเริ่มแตกเห็นไหมเปรียบเทียบไงครับ
นี่ไง นี่หายแล้ว
อืม
หายแล้ว
อืมก็เหลือสาม
จะหมดไปแล้วเนี่ย
แต่ตอนตรงมาก็เป็นแบบนี้ก่อนนะยี่สิบปีเป็นแบบนี้ เวลาตรงมา
นี่ดูร้านค้าดีตั้งเยอะอันนี้ไม่มีแล้ว
เออเออไม่มี นี่น่าน แรกกับน่าน
นี่ครับเอามาเบิ้งครับหมองแรกกันเลยครับผม อู้ สวยงามมากอลังการบานเพอเวอร์ แพะเมืองผี ว้าว เรามาชมความสวยงามครับความเก่าแก่ของเปลือกโลกนะครับการแยกตัวของแกนโลก เปลือกโลกอย่างต่างๆนานาครับผม แล้ววันนี้เรามาเบิ่งว่า จะงามงามแต่แต่นี่แนว โอ้ มาดูนะครับก้อนหิน
ดิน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 
โอ้
นะ
ดินกลายเป็นหิน
มันมี
โอ้
กลางเลย เออเห็นไหม
ว้าวสวยงามครับ
แคนยอนเมืองไทย แคนยอน
โอ้ เบิ้งครับผม บรรยากาศจุดชมวิวด้านบนครับ งามๆเลยแหละครับผม อ๋อมาชมวิวตรงนี้แล้วมองไปข้างล่างครับ มันจะเป็นอย่างที่โอ้ งดงามและสวยงามครับพี่น้องนี่ครับผม นี่คือ นี่จุดชมวิวสวยๆงามๆ
พามา
ป๊าด
อะไรมา
อู้ อลังการมากครับ
ห้ามใช้บินโดรน ยอมเอาเอา
พูดละ โอ้เพิ่นมาให้บินโดรนเนาะ พูดละ
นี่สิ
ครับผมตอนนี้เขากะ ออกมาจากแพะเมืองผีเขากะสิไปกันต่อที่หมู่บ้านเหล้าว่าซั่นนะครับอ้ายเพิ่นว่าเอาไปเบิ่งครับไปซิมหมู่บ้านที่ ผลิตเหล้านะครับเหล้าที่ถูกต้องตามกฎหมายเหล้าที่มี ภาษีมีสแตมป์นะครับเอาไปซิมเบิ่งครับผมไปกันครับ
ถูกกฎหมาย
ครับผมวันนี้เขาก็มาฮอดหมู่บ้านที่ผลิตเหล้านะครับผมผลิต เหล้ากันนะครับเขามาเบิ่งครับเหล้าที่ถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีพร้อมนะครับผมของจังหวัดแพร่ครับนี่ครับเอามาดูครับผม อันนี้ชื่อว่า อะไรเนี่ย สักทองแพร่การค้านะครับมาเบิ่งครับ เอามาเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่งเหล้าเพื่อนครับ
ได้นะคะเหียดินแดง
นี่
กินได้
เรามาดูนะครับ นี่เขาจะมีลายลายโตนะครับ
<laughs> ลิงลำเลิงเนี่ยลิงล่าเริงเนี่ยก็
เหล้าอะไรพี่
พอดีพาญาติมาจากอีสาน
อ๋อ
เขากินเหล้ามา
นี่ครับ
นี่เป็นลิ้นค่ะ
เขามาล้ำ
อันนี้เป็นเหล้า
ลิงรอลิง
ดังของ
ไว้ให้ชิม
ล่าเริง
สับปะรดเจ้า
มีสาโทเลยนะ
สักทองนะครับผม
มันขึ้นชื่อนะขึ้นชื่อนะ
นี่
เอาชิมไหม
สักทองเหล้ากัน
สับปะรดจะเข้มกว่า
เจ้า
เอ้
ครับ
ยนี่ครับ
ได้ยิบเศษตะกร้ามา
พาดซิมบัดสุรุ่นนี่ได้หาหมอก
ที่ทำงาน ปันก็หนึ่งร้อยบาท
นี่ครับมีหลายอย่างหลายยี่ห้อ
พันหนึ่ง
หลายสไตล์
ครับแต่เขาไปขายโต๊ะปอดขายร้อยซาวอย่างนี้ได้ยังไง
ได้เลย
ไว้
อย่างที่เขารับไป
ขนาดในเวียงนี่ยังร้อยห้าสิบกว่านะเจ้า
พอดีว่าหลานหลานอยู่เชียภูมิเขาจะลองเปิดร้านดูนะเขาลองแปะไหม
สุราสักทอง
เจ้าตัวนี้ก็ขายดีแล้วนะ
ขายแล้วนะ
ตัวนี้ขวดเท่าไหร่ สองร้อยจะไปขายพุ่นสามร้อยได้เลย ไม่ก็
สักทอง
อ๋อ มันไม่เหมือนกันเหรอคะ เจ้าตัวนี้จะเป็นวอดก้าค่ะ
นี่ตอนเย็นเราก็มาชิมนะครับของหวานอาหารร้านเอ่อ แต๋วรวมมิตรนะครับจะเป็นของหวานนะครับผม เป็นของหวานแล้วก็มาดูฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้นอ้วน
ลูกชิ้นอ้วน
แต่เล็กนะแต่อ้วน
ไม่รับแบงค์พัน
ได้
ไม้เท่าไหร่ครับนี่
สั่งไว้นี่
อันนี้ตามราคานี่ นะครับอ้วนลูกชิ้นอ่ะ เราเข้าไป ชิมของหวานนะครับร้าน แต๋วรวมมิตรนะครับ นี่แม่ค้า
สลิมนี่นี่
สลิม สลิมคืออันนี้ใช่ไหมครับ
สลิมทับทิมสกวยนะคะ
ครับ
หลังจากเลาะมาทั้งวันนะครับเราก็กลับเข้าที่พักแล้วนะครับ เราก็จะกลับเข้าห้องพักนะครับวันนี้พักผ่อนแต่หัววันหน่อยนะครับสำหรับคืนที่สอง โอเคครับเรามาดูไอ ดูไอไอนี้นะครับดูห้องพัก อันนี้ห้องพักของเรานะครับเรามานอนอยู่ที่ ล้านนานะครับ ห้องพักชื่อว่าล้านนาอะไรนะ ล้านนาอะไรนะ
ล้านนา
นี่ห้องของเราครับ ห้องพักที่นี่นะครับนี่คือล้านนาเพส <laughs> ดูครับ ดูบรรยากาศ แอนแอนแอน โอ้ว้าว อู้ห้องใหญ่ครับ เสียบคีย์การ์ดเข้าไป ชุบ เปิดไฟดูก่อนนะ ว้าว โอ้ห้องใหญ่มากครับ นี่ โอเค เราพักผ่อนกัน นี้เรามาดูนะครับ ห้องพักนี้ ให้เดาว่าราคาเท่าไหร่อ่า นี่มีครบหมดนะครับนี่ ทีวงทีวี ตู้เย็นโต๊ะทำงาน กระจกตู้เสื้อผ้า นี่ มาดูห้องน้ำ นี่แยกระหว่าง ชักโครกกับห้องอาบน้ำ ทั้งหมดนี่นะครับ ราคา สี่ร้อย บาท โอ้ สุดยอดมากเลย โอ้ วันนี้ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ อีกหนึ่งคืน หลังจากที่เขาพักผ่อนนะครับ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเขาก็สิ เดินทางไปต่อนะครับผม นี่เป็นวันที่สามนะครับของ เที่ยวเมืองแพร่ครับผม วันนี้เขาก็สิออกจากโรงแรมนะครับ ไปหา เลาะกันต่อฝากติดตามครับ เราก็มาแวะไล่ปังปังสักหน่อยนะครับ ว้าว บรรยากาศครับ สำหรับมาถ่ายรูป ให้อาหาร แกะนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นร้านของฝาก
มาเรา
ของฝากแล้วก็มี ผลไม้มีไวน์มีอะไรขายด้วย